ครับผม พ้อเป็นเห็ดปวกครับ โอ้ เห็ดปวกแดงครับ เห็ดปวกฟานครับ เห็ดปวกไฟเนาะครับเพิ่นเด้อ ดอกงามเลยครับ งัดเลย ครับผม แนมไปก็เห็นแล้วครับผม เป็นเห็ดก่ออีกครับ โอ้ย ดอกงามเลยครับ เอาดอกแรกครับ ดอกนี้ โอ้ยครับ ใสสวยเลยครับผม พอดีแกงหวานครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านแล้วครับผม ที่เข้ามารับชมช่องเลาะอีสานครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนแล้วครับผม หลังจากบ่ได้เข้าป่ามาเฮ็ดหลายมื้อแล้วครับผม ก็มื้อนี้ก็มาลองสำรวจเบิ่งครับ ลองหาเบิ่งครับ ว่าสิมีเห็ดหยังออกนะครับช่วงนี้ครับผม ก็บ่ฮู้ว่าสิได้เห็ดหยังครับผม ก็ลุ้นกันครับ ว่าสิได้สิหมานเห็ดหยังแหน่ครับผม ไปกันเลยครับผม ผม ดอกแรกหมานครับ เห็ดก่อครับ ครับ พ้ออีกดอกครับ ครับ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งขาลายครับ ดอกงามเลยครับ พ้ออีกดอกที่สวยครับผม นี่ครับ โอ้ย เอา ไต่ไปใหม่อีกครับผม โอ้ ดอกยางงามเลยครับ ดอก ครับผม พ้อเป็นเห็ดปวกครับ โอ้ เห็ดปวกแดงครับ เห็ดปวกฟานครับ เห็ดปวกไฟเนาะครับเพิ่นเด้อ ดอกงามเลยครับ งัดเลย โอ้ ดอกงามเลยครับ เห็นหมู่หนึ่งครับ แต่ก็บ่หลายปานใดครับ พอได้แกงอยู่ครับ หมู่นี้ ขาดครับ ข้างนี้ครับผม เลย เห็ดเลือด เห็ดผึ้งขาลายครับ โอ้ย ดอกใหญ่งามเลยครับ ครับผม แนมไปก็เห็นแล้วครับผม เป็นเห็ดก่ออีกครับ โอ้ย ดอกงามเลยครับ เอาดอกแรกครับ ดอกนี้ โอ้ยครับ ใสสวยเลยครับผม พอดีแกงหวานครับ อีกถัดกันมาครับผม อีกสองครับ ใสงามคือกัน กอแดงครับ นี่ดอกครับ ครับ อยู่ในฮากไม้อีกครับ ดอกครับ ผม ดอกนี้เอายากแน่ครับผม ติดฮากไม้แน่นอนครับ ดอกนี้ดอกงามเหมือนกันครับ โอ้ยครับ ขาดเลยหมดครับ เอาไว้เป็นเสื้อครับ ตัวนี้ ถ่านครับ ดอกนี้ เห็ดถ่านเลือดครับ อุ้ย ครับ ดอกนี้ครับผม ดอกเดียวแต่ว่าดอกเดียวปนอิ่มครับผม ดอกใหญ่แฮงครับผม กอแดงครับ อู้ย ครับ ดอกเพิ่น เอ้า สองดอกครับ ติดกัน ดอกนี้แมงกินแน่ครับผม โอ้ ปนอิ่มเลยครับ ดอกนี้ ดอกใหญ่แฮงครับผม สุดยอดเลยครับผม ตัวนี้ได้แต่ดอกครับ ขาเพิ่นแมงแทะครับผม เป็นเห็ดถ่านนี่ครับผม พ้ออีกดอกน้อยครับ กอครับ เห็ดกอแดงอีกครับผม ข้างหน้าอีกครับ ดอกมันใหญ่แล้วครับ ดอก ยังได้บ่เนาะ เปื่อยบ่เนาะ โอ้ย เปื่อยแล้วครับผม เอาไว้เป็นเสื้อครับ ครับผม มื้อนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม ก็เบิ่งผลงานครับ ยอดได้ยอดหมานช่วงนี้ครับผม ก็พอได้แกงอยู่ครับผม ก็ได้บ่หลายปานใดครับ ก็พอได้แกงครับ เป็นเห็ดกอครับ เห็ดกอแดง เห็ดถ่าน เห็ดรวมครับ เห็ดผึ้งก็มีบ่หลายครับผม เห็ดปวกก็ได้คือกันครับ แต่บ่หลายปานใดเนาะ เห็ดปลวกแดงครับผม ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านแหละครับผม ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องเลาะอีสานครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ก็ช่องเลาะอีสานก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับผม ก็เอาไว้ลุ้นนำกันมื้อใหม่มื้อหน้าครับผม ว่าสิมีเห็ดหยังออกต่อไปเรื่อยเนาะครับผม ถ้ามักคลิปก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แหน่ครับผม เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ครับผม จากช่องเลาะอีสานครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม